เดี๋ยววันนี้จะมาทำสูตร บนรัฐบาลไทยอีกกลุ่มหนึ่ง ความ กระชับ เมื่อวานใครตามลาวผมตามนอยผม ชุดฟันเด่นเน้นโอ้ยแสงแดดเข้า แสงเข้าแสงเข้าแสงเข้า โอ้ย สักครู่นะครับเดี๋ยวขอปิด ขอปิดแสงก็แป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้ไลฟ์ เดี๋ยวผม เตรียม มา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กิจกอบกุล เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เมื่อวานใครตาม เพื่อนบ้าน เมื่อวานเพื่อนบ้านก็ปังอยู่นะ เมื่อวานเพื่อนบ้านนอยลาว อ่ะลาวเข้า เข้าบนล่าง แต่ไม่ได้เป็นตัวเน้นเนาะ แปดศูนย์หกศูนย์ อันนี้เป็นตัวกลับ แล้วก็มีนอยเมื่อวานนอย อันนี้อันนี้นอยวันนี้เมื่อวานก็นอยก็เข้าที่ผมติ๊กไว้ผมบอกว่า โอ้ผมจิกออกไปแล้วมั้ง ผมติ๊กบอกใครชอบงบน้อยก็ ใครชอบงบน้อยก็เล่นแค่เลขหนึ่งหลักหนึ่งไปก็มีหนึ่งเจ็ดเนาะ เด้งบนล่าง หนึ่งเจ็ดก็เด้งบนล่างไปนะครับ วันนี้ก็ อ่าอันนี้นี่เมื่อวานอันนี้เมื่อวานสิบสี่ เห็นไหมผมติ๊กไว้ หนึ่งเด่นเมื่อวานนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่สูตรรัฐบาลไทยบนนะ อันนี้บอกเลยว่าบนเด้อ บนนะครับบนอ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ ขอแชร์ก่อนนะครับเอ๊แชร์ตรงไหนวะ อ้าวทำไมแชร์ไม่เห็นล่ะ แล้วผมจะแชร์ยังไงเนี่ย อ๋อผมเห็นละแชร์อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับนะ แชร์คลิปสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้กับ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวแชร์ไว้แค่นี้ก่อน อ่าแชร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ ผมจะเริ่มทำสูตร หนึ่งสองสามสี่ห้า เข้ามาแล้วแปดท่านฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมจะเริ่มทำสูตร บนรัฐบาลไทยบน เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นแถว แถวลงมาดีกว่านะครับนะ ชอบจัดขัดผ่านเด้อทุกอย่างเป็นแค่แนวทางผมก็ไม่รู้มันจะออกอะไร ผมจะทำสูตรไล่สูตรก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตร อันนี้บนนะฮะ สิบเจ็ดมค ขณะนี้เวลา เท่าไหร่แล้วนี่น่าจะบ่ายบ่ายกว่าแล้วมั้งบ่ายโมงกว่า มคหกเก้า เวลาน่าจะน่าจะบ่ายโมงกว่า อ้าว สูตรหนึ่งเด่น หนึ่งสองสาม ทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสูตร ทั้งหมดเจ็ดสูตรนะ ห้า หกเจ็ดสูตรที่หนึ่งเด่นห้าหกเจ็ด สูตรที่สองห้าหกเจ็ด สูตรที่สาม สามสี่ห้า สูตรที่สี่เจ็ด แปดเก้า สูตรที่ห้า เจ็ด แปดเก้า สูตรที่หก ห้า หกเจ็ด อ่ะกล้องไม่รู้กล้องมันไม่ตรงเนาะกล้องไม่ตรงเดี๋ยวให้ดู เออพูดพูดไปก็ไม่ได้ดูกล้อง อ่ะสูตรสุดท้ายสูตรที่เจ็ด แปด เก้าเอา แปดเอาแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์อันนี้เก้าเด้อแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้า ห้าสูตรชนเจ็ด เจ็ดชนห้า อ่ะเจ็ดชน ชนห้าสูตร หนึ่งสองสาม สี่ ห้าชนสี่ ห้าชนสี่ หกหนึ่งสองสามหกชนสาม หกชนสาม เอาผมก็เขียนผิดเนาะหกชนสามไปเขียนหก หกชนสาม แปด แปดชนสาม แปดชนสาม เก้ามีแค่สูตรเดียว แต่ถ้าเลขในสูตรแต่ละสูตรมาได้จะมีเลข ถ้าผมดูจากสูตรผมนะ เก้าเก้าห้าห้าห้า เก้า อันนี้มีแรกแล้วหนึ่งตัวคือเก้าห้า อันนี้เลขจับคู่แล้วมีเก้าห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้ไม่ไปนะแต่เจ็ดสามสามเจ็ดจับได้ สูตรหลักร้อยผมทำไว้แล้ว มี สองกับสาม หลักร้อยนะ ตัวรองคือเลขศูนย์ แปดแปดแปดห้าห้าห้า ห้าห้า แปดแปดแปดห้าห้า อ่ะ จะได้เลขประมาณนี้สามชุด สามชุดสามหาง แปด แปดแปดห้าห้าห้า หกหก ประมาณนี้สามหาง ถ้าเป็นเก้าห้า สอง สามตอนนี้เบาเสียงโทรศัพท์ จะประมาณนี้ ถ้าเป็นเจ็ด ถ้าเป็นสามเจ็ด ชอบจัดขัดผ่านเด้อ ผมก็ไม่รู้จะออกอะไรเป็นแค่แนวทาง นะครับสอง สามเจ็ด สาม สามเจ็ด ถ้าเป็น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 แปดถ้าเป็นแปดห้า ถ้าเป็นแปดห้าสอง แปดห้า แล้วก็สาม แปดห้า อ่า เลขมันชนได้ประมาณนี้นะครับนะเลขมันชนได้ประมาณนี้ เจ็ด สามสามสาม อืม ถ้าชอบนะประมาณอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ มองเห็นตัวเลขครบนะมองเห็นตัวเลขครบนะครับนะอันนี้อันนี้คัดเด่นเน้นบนนะคัดเด่นเน้นบนความน่าจะเป็นไปได้เลขมันจับได้ประมาณเท่านี้นะครับนะ อันนี้คือจับได้เน้นๆเลยคือสามหางตัวนี้ เอาดูกันเอานะดูกันเอานะครับนะเดี๋ยวผมจะ แชร์คลิปให้กับ เอฟ ซี ผมบอกไว้ก่อนว่าบอกกับ เอฟ ซี ส่วนตัวนะที่มีไลน์ส่วนตัวผมดูให้จบนะครับดูให้จบ ให้ดูให้จบให้เลขสองตัวบน เน้นบนนะอันนี้เน้นบนนะ เน้นบน อ่ะเน้นบน อันนี้คือให้เน้นบนเลยเน้นบนเลย สามตัวเลขจะได้ประมาณนี้ สองเก้าห้าสามเก้าห้า ถ้าลองศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าไปอีกตัวก็ได้ ศูนย์เก้าห้า อย่างนี้ได้ นะอันนี้ก็สองเก้าศูนย์ ศูนย์แปดห้าไปเลยอ้าวหลักร้อยศูนย์ สองสามมีโอกาสมาได้ นะมีโอกาสมาได้มาไม่มาไม่รู้นะแต่สองตัว เน้นบน อันนี้เน้นบนนะครับนะสรุปให้เลยสามหาง สิบเจ็ดมค หกเก้า อ่ะทีนี้ล่างผมจะคัดล่างให้เน้นล่าง ทีนี้ชุดนี้เน้นล่างนะครับนะ เน้นล่างเน้นล่างผมจะไม่ทำสูตรให้ดู เพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะ เน้นล่าง วิ่ง สี่ อ่ะ เน้นล่างวิ่งสี่นะแต่บนเนี่ยตัวเน้นตัวเน้นวิ่ง ลำบากใจนิดนึงเพราะว่ามัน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 ตัวชนมันตัวชน อันดับหนึ่งคือเลขเจ็ดอันดับสองคือเลขสี่อ่าอันดับสองคือเลขห้า อันดับที่สามก็คือเลขหก แต่หกเนี่ยไม่เอา ไม่เอาล่างล่างผมให้ สี่หก หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ ผมจะให้การอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นการชอบส่วนตัว อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะอ่าเดี๋ยวผมขยับให้ดูให้ชัดๆเจ็ดสี่ เก้าแปด อันนี้คือชอบส่วนตัว อันนี้เป็นตัวชอบส่วนตัวนะมันไม่มีอยู่ในผมคิดหรอกแต่ว่าล่างผมเน้นสี่ ตัววิ่งให้เน้นสี่ข้างบนมัน เด่นเด่นเด่นสุดเด่นสุดชนคือเลขเจ็ดใครอยากวิ่งอยากวัดดวงวิ่งลูด อ่ะบนผมสรุปให้วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดนะ ล่างวิ่งสี่ ประมาณนี้ บนวิ่งเจ็ดล่างวิ่งสี่ สรุปให้บนวิ่งเจ็ดล่างนะครับถ้าเจ็ดเนี่ยผมชอบเลยคือนี่เลย ศูนย์สามเจ็ดเลย ถ้าเลขตัวนี้ไม่มาตัวนี้กับตัวนี้สามหางบนอย่างเดียว นะครับ เก้าห้าสามเจ็ดแปดห้าล่าง สี่หกหนึ่งสี่เจ็ดสี่ ไปกลับหากินเอาเด้อไปกลับเอา ไปกลับเอา
พี่ซื้อแล้วเหรอ
อันนี้ถ้าจะเน้น อันนี้เน้นให้นะ บนวิ่งเจ็ดนะอันนี้บนนะ เดี๋ยวผมเขียนบนดีกว่าเดี๋ยวจะงง อันนี้เป็นบนนะครับนะ บนเจ็ด บนนะครับนะอันนี้ล่างเด้อ อันนี้ล่างสี่ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับนะมาไม่มาไม่รู้นะ อันนี้อันนี้ชอบส่วนตัว ให้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ ชอบจัดขัดผ่านเด้อเลขจะออกอะไรไม่รู้สิบเจ็ด ถ้ามาก็รวยถ้ามาไม่มาก็ตัวใครตัวมันอย่ามาด่าผมเด้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกอะไร เอาทีนี้ เดี๋ยวจะแถมเพื่อนบ้าน ตอนเย็น อ่ะ เมื่อวานใครดูปังอยู่นะเมื่อวานนะเมื่อวานปังอยู่เอาแคปหน้าจอไปเด้อแคปหน้าจอไป ไม่อันนี้ไม่อธิบายนะ อันนี้ไม่อธิบายท่านอ่านเอาแล้วแคปหน้าจอไปนะ คุณได้ นะครับนะ ถ้าจะให้ฟันฟันวันนี้วันนี้เลือกหกเด้อ ถ้าจะให้ถ้าจะให้เด่นนะ วันนี้เด่นเด่นเด่นหกนะครับนะวันนี้เด่นหกเมื่อวานให้เด่นหนึ่งนะให้เด่นหนึ่งเข้า มาบนล่างเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดทั้งคู่เลย วันนี้เด่นหกเด้อวันนี้ วันนี้มีหกนะครับนะน้อยเพื่อนบ้านวันนี้มีหก อืมประมาณนี้ อันนี้รัฐบาลไทยสรุปแล้วเด้อนี่สรุปแล้วดูเอานะครับนะ เดี๋ยวผมตั้งขึ้นให้เห็นนะตั้งขึ้นให้เห็นแต่ว่า มันไม่ได้ล็อกเหรออ๋อไม่ได้ล็อกเดี๋ยวนะบิดล็อกก่อน อันนี้คือตัวปัก คอหรือเปล่าปักคอเปล่าเออปักคอเปล่า มองเห็นชัดไหมมองเห็นชัดไหมอ่า อันนี้ทั้งสูตรทั้งสูตรทั้งอะไรเลย ผมให้ดูหมดเลย สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ร้อยแปดสิบสี่ท่านฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อย ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ สิบเจ็ดมกราคมขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่ลูก หนูเห็นเวลาเท่าไหร่
บ่ายโมงสามสิบห้า
อ่าผมลงให้ตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่สิบห้ามกรา นะครับ แนวทางบนเจ็ด ล่างวิ่งสี่ ผมให้อย่างนี้นะ บนให้สามหาง ตัวเน้นตัวชอบเด้ออันนี้ชอบอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัววิ่งเจ็ดผมให้วิ่งเจ็ด นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ เมื่อวานผมไล่ไปแล้ว เมื่อวานผมไล่ไปแล้วผมให้อย่างนี้ ผมมาตัดผมมาตัดให้เหลือให้เหลือให้เหลือแค่แค่อย่างนี้ ผมมาไล่สูตรแล้วตัดให้เหลือแค่นี้ นะครับดูเอาแคปหน้าจอเก็บไปไว้ดูครับไปเปรียบเทียบ นะฮะมาไม่มาไม่รู้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางทำไปตามสูตรคิดสูตรคำนวณ ผมมาไล่ในแต่ละครั้งใช้เวลาไม่เยอะหรอกครับแต่ก็คนดูก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ ครับก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ โอเคนะฮะน่าจะเห็นกันชัดเจนน่าจะแคปหน้าจอกันได้เกือบครบละ ปรับกล้องลง ดูกันเอานะครับ
ตาไลฟ์สดอยู่พี่น้องตาไลฟ์สดอยู่นะพี่น้อง
อ่ะให้ประมาณนี้
ไลฟ์สดนะ เป็นคนเลยเนาะ
ทำลาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้ เมื่อวานเมื่อวานสิบเมื่อวานสิบสี่หนึ่งเจ็ดสองดอกบนล่าง เมื่อวาน แล้ว ลาวก็เข้าบนล่าง นะฮะ ศูนย์หกศูนย์แปดแต่ผมไม่ได้เน้น นะใครดูคลิป ก็น่าจะโชคดีเนาะ ใครไม่ได้ดูก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรผมก็ไลฟ์ใช้เวลาประมาณนี้แหละสิบกว่านาทีไม่ได้ไลฟ์นานเหมือนคนอื่นเขาเดี๋ยวจะรำคาญ พูดเยอะตัวเลขไม่ให้สักทีอะไรอย่างเงี้ยโดนบ่น หลายๆคนโดนโดนต่อว่ามาแล้ว <coughs> เราเน้นให้เห็นแนวทางไปเลยเราจะไม่พูดเยอะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ